สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teacher JOE Service and Repair ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ สำหรับเครื่อง G2010 นะครับ ในการเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ อันดับแรกให้เราเปิดฝาเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะพบกับหัวพิมพ์ด้านในนะครับ ให้เรากด นะครับ กดตรงนี้ ครับ กดด้านนี้นะครับ กดขึ้นไปครับ ดึงขึ้นมา เมื่อดึงขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราดึงหัวพิมพ์เก่าออกก่อนครับ ทั้งสองหัวเลยนะครับ เมื่อดึงหัวพิมพ์เก่าออกมาแล้วนะครับ ให้ใส่หัวพิมพ์ใหม่เข้าไปครับ นี้นะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ มันจะมีตัวหนังสือบอกอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นตัว B นะครับ ดูให้ตรงกันตรงกันนะครับ ตัว B เหมือนกัน ตรงกันครับ ใส่เข้าไปลงไปในร่องให้พอดีครับ อีกอันนึงก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากใส่ทั้งสองอันเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการปิด นะครับ ปิดหัวเข้าไปครับ แล้วกดปุ่มล็อกครับ เสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราปิดฝาเครื่องครับ จากนั้นให้ทำการเปิดเครื่องครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มตั้งค่าหนึ่งครั้งครับ จะมีเครื่องมือนะครับ ไอคอนเครื่องมือขึ้นมา จากนั้นครับกดที่ปุ่ม Start ครับ เพื่อทำการทดสอบหัวพิมพ์ครับ จะเห็นว่าหัวพิมพ์ของเราใช้งานได้ปกตินะครับ หากมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูโจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ